မောက်တခြားတာအကြောင်းပေါ့ဒီမှာဆိုရင်တော့လေအာမွန်အွန်တယ်လောက်တဲ့မောက်ပြောက်ကွဲဒါကတော့ဆန်တို့ရဲ့မွန်ဆားဆာတယ်ပေါ့မောက်တီလေရှိတယ်မောက်ကြွေလေအများရှိတာအစုံရှိတယ်အဲ့မှာအာဒါကကြတော့မော်လမြာရနေဒီတံပြူဆက်ပတ်ဆင်းလာလို့ရှိရင်တလန်းလုံးပဲဟိုပါတလန်းလုံးပဲဒီမှာအာ간ကြီးဖရားလေရှိမယ်ဆားဆရာတွေအများကြီးပဲညင်ကောင်ဖရားတို့ပြိုင်းကောင်တို့အဲ့လိုမျိုးပုံတော့ဆားဆရာတွေအများကြီးတက အဲ့မျိုးအဖောင်ရှိတဲ့တန်းစီပြီးတော့စားလို့ရတယ်မျိုးတရောချင်းတမျိုးချင်းအဲ့မျိုးဝင်ပြီးတော့မစားလို့ရတယ်အခုကကျတော့ရိုကိုလိုခေါ်တယ်နော်ရိုကိုဖရဒါရညိုကြိုက်တော့ကိုရိုကိုဖရဒါရိုကိုဖရလိုခေါ်တယ်ပြီးတော့သူဟုတ်ပတ်ချမ်းမှာဆိုရင်တော့အဲ့မှာပြတ်ပြန်အဲအဲ့မှာဆိုရင်တော့ mouse သေးတန်းနေရှိတယ် mouse သေးတန်းမှာတော့ဝယ်စားမယ်နော် laket အဆုတောင်းပါဆက်မဆက်မအာနုပ်ကြကန်တော့

chị dặn này bằng số sai <laughs> chị bà là y học sai chị anh chị mà cái số chị em chị sai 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 ชิคอบ้างไวให้่สาด้วยให่สายให่สายเลยอ่าปลามาตุ๊จามลูกดีไซน์ไปสาวอ่าเลยแ่ไอ้กูแ้าเนี่ย้าเนี่ยเขาเรียกงชื่อยางเนสาเน้าใหเลยอ่ะใช่ใหญ่ปี๋ใชให่ปี๋อน้มาไหนใยญ่ o 不会拆马来西亚旗子的，真的、哎，漏啊漏啊，真的、oh, 啊漏啊真的漏我

Không? không chỉ mà ừ. mất, mất, mất đi xài chỉ để mâu mâu tị không

ผมไปใช้มาเลเส,สียชิกี้ัลโผปชมาโซินดัสเตอรว่าไปล้เชนเวยตยตีอยู่ชีแล้วกินอะไรี้ดให้อืไมหอืมขออาชีพเราแน้วมตีสามเขามาแล้วมตี ទៅហើយអូទៅហើយយោតណោរុយផ្នែកខកម្លេះអឺលើជាប់អីអាឈៀមមកទិញទៅជារ៉ាណារាជាតិអោអត់បងអីមកហ่าគណប់ជិះស៊ីសាហោហើយជិះហោហើយឈៀមណងសោះហោអត់ទេមួយជិះឈៀបហើយឈៀបហើយឈៀមហើយឈៀមណងមកអត់ផោផោណោគុំណប់ប្រាតណាជុចណប់ប្រាតគេជិះចូលនេះបានហ่า จะเลยโอ้อะบาเลอจอแท้อะอโลออเปจอโลตะบัวเปจเปจหมึกเปจหมึกอโลไปอะกาวแล้วแกอโลป่ะหมดนะกดทําหมดนะเราไม่อยากมีกันได้เลยโพดมาแรงบอกตัวเราซันดูว่าหมึกตีหมึกตีหมึกตีซ้ํามั้ยไม่ใช่หรอกมาหมึกตีขอได้หมูเฮงกาถูกเป๊ะเลยถูกๆเป๊ะไม่เอาล่ะน้องบอยหมูเฮงกา มาบุีเลยมาบุกดีเลยผมเลยเอ้มึงเลยไม่ตีเราแบบฮันอมยาวีตาเรารุกลาลุชีเนาะต่พยาปีน้ไปใส่อาจารยลาุชีน่าตาลีไปามดเมียนคอร์บุกดีบมังีขนมนมโมนปุยนะขนมโมนปุยบรรเลงเสียคข่เรตีรกอบยังคงตาชีจอมานมโมปุชเช่ตมุ

Vì đó sang mặt sang là nó xe nó hmmm nào hmmm bỏ hmmm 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 bỏ hmmm hmmm hmmm

พแต่กรวยนมังเราดูเกินนะปะปะมบ้าดนละเกชี่ยที่มาตะแพนล่อมนีอ่ะไหมนี่นายสายอยากไ้ดูติโลติโลเชฟกูใหญ่แกตอนใจวาตองนึงโอ้อ้าวบ้าเหรอเมื่อกว่าหนึ่งที่เขาบ้าเหรอ

โอเคเอ้ยสายซาบิวาบิตมอะไรแห่ท่าได้หมอกได้โอเคอ่ะสรุปแล้วถ้าตัดเนี่ยต่อไปมอลอยายคานาแลนโดด์หน้าถ่ายวิดีโอตะคู่มาตีนไปป่ะมั้ยมอลอยายคานาแลมันต้องไปซาวมเนาะโอเคโอเคเตรุเย้อีกคุอ่ะจอตัดเนี่ยเลยอ่ะจอซันเดมุนปีเนมามอลอยายอโลมปอกเวอะมอลอยายอโลมาดาโรโกะลูกคอเรตีนเนี่ยเลยมาญาญานี่ป้ายสวนเลยมอนอาสาสาฤทธิ์เดมอหิงคาฤทธิ์เดมอกฤทธิ์เดเนาะอส่งเวเนาะอส่งเว สซนเบียลละซาส่เนเบียนโอเคแอสุรานาเทตนาเทเนียนาเทตโมซาสาชีเนียหรือไลกัวเหมือนนะโอเคตั้งกุ่สมบรณ์แล้วเจสิเมียจะมาไปบ้าง